สวัสดีค่ะ จากร้านแพร่ CARAWOOD นะคะ วันนี้มีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นโต๊ะชุดนะคะ เป็นรูปลักษณะวงรีนะคะ ความขนาดความกว้างของน้องนะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ และความยาวของโต๊ะนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเซนติเมตรสูงรวมทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนตัวของเก้าอี้น้องนะคะ จะมีขนาดกว้างอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตร ยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเซนติเมตร และสูงอยู่ที่ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ การใช้งานของน้องนะคะ น้องจะเป็นโต๊ะนั่งชิลนะคะ นั่งเล่นสบายๆ และตกแต่งบ้านได้หลายมุมนะคะ โต๊ะตัวนี้นะคะจะมีความหนาไม่มากนะคะ แต่ว่าน้องแข็งแรงและทนทานมากเลยค่ะ ส่วนขาของน้องนะคะ จะมีลักษณะเป็นเหมือนวงกลมลงมานะคะ น้องมีขนาดไม่หนักมากนะคะ สามารถยกได้คนเดียวแบบสบายๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นงานดิบนะคะ เป็นแบบถ่ายนะคะทำจากไม้สักแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่นะคะ จะลองนั่งให้ดูนะคะ นั่งได้สี่คนแบบสบายๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นงานดิบนะ ลายลายแต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าขาลายแต่ละลายของเราคัดเกรดมาให้อย่างดีนะคะ เนื้องานของเราใช้คุณภาพอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้หากใครซื้อเป็นงานดิบไปนะคะ คุณลูกค้าสามารถเอาไปทำสีเองได้นะคะ แต่ว่าทางร้านเราจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะ จะเป็นสีใส สีย้อม แล้วก็สีดำนะคะ อันนี้คือสีหลักนะคะ หากคุณลูกค้าซื้อไปเองสามารถเอาไปทำสีอื่นได้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ได้ด้านบนนี้เลยนะคะ แล้วก็หรือใครที่ไม่สะดวก add ไลน์โทรสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ เดี๋ยวทางเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ แล้วหากคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจเป็นเซตแยกนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะหนึ่งเก้าอี้หนึ่งก็สามารถจิ้มเบาะได้เลยนะคะ ส่วนถ้าซื้อเซตนี้ไปนะคะ จะได้โต๊ะหนึ่งตัวแล้วก็เก้าอี้สองตัวนะคะ การรับประกันสินค้าของทางร้านเรานะคะ กรณีเกิดการเสียหายจากการขนส่งนะคะ ร้านเรายินดีเคลมสินค้าให้นะคะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางย้ำนะคะ ร้านเราจะส่งเป็นรถคอกนะคะ ก็คือส่งแยกจากขนส่งบริษัทอื่นๆนะคะ เพื่อให้เกิดการเสียหายจากการขนส่งน้อยที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วยทำให้เพลงนี้หวานกว่าเดิม